ยายวัย 78 ปีและ 68 ปีชาวโคราชถูกโจรสวมหมวกไอ้โม่งข่มขืนกลางวันแสกๆกลางทุ่งนาพบเหยื่ออีกเพียบแต่คนร้ายยังลอยนวล เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 24 ธันวาคม 67 ที่มูลเพื่อเด็กและสตรีตลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานียาย2รายอายุ 78 ปีและ 68 ปี ทั้งสองเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมาเข้าร้องทุกข์ต่อนางปวีณาหงสกุลประธานมูลเพื่อเด็กและสตรี รายแรกถูกคนร้ายข่มขืนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 67 หลังเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความทันทีรายที่ 2 ถูกคนร้ายข่มขืนเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 67 หลังเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความทันที โดยทั้งสองยายถูกคนร้ายสวมไอ้โม่งข่มขืนกลางทุ่งนากลางวันแสกๆคาดเป็นคนร้ายคนเดียวกันยังจับกุมคนร้ายไม่ได้ทำให้ผู้หญิงและชาวบ้านในหมู่บ้านหวาดผวากันทั่ว นอกจากนี้ยังมีหญิงชราอายุ 70 ปีอีกหนึ่งรายเกือบจะตกเป็นเหยื่อยังดีที่มีชาวบ้านผ่านมาเห็นคนร้ายเลยรีบเผ่นหนีเกรงผู้หญิงทั้งคนแก่และเด็กในหมู่บ้านจะเป็นอันตราย ชาวบ้านอยู่กันอย่างหวาดผวาไม่กล้าออกไปทำนาเลี้ยงวัวควายขอช่วยติดตามคดีลากคอโจรหื่นมารับโทษตามกฎหมาย หลังรับเรื่องนางปวีณาหงสกุลได้โทรศัพท์ประสานพลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณผู้บัญชาการกพจวนครราชสีมาพร้อมกล่าวว่าคดีนี้ถือเป็นเรื่องร้ายแรง ต้องให้ตำรวจเร่งจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีโดยเร็วเนื่องจากชาวบ้านผู้หญิงคนแก่หญิงชราและเด็กหวาดกลัวกันมาก คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ เพราะใส่หมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้ากลัวคนจะจำได้และรู้เส้นทางพื้นที่เป็นอย่างดีและมีพยานบอกว่าช่วงเกิดเหตุเห็นชายต้องสงสัยลักษณะเดียวกันกับที่ยายแจ้งวงเวียนอยู่แถวนั้น หญิงชรารายแรกอายุ 68 ปีกล่าวว่าครอบครัวมีอาชีพทำนาปลูกข้าวเช้าวันที่ 8 สิงหาคม 67 ยายกับสามีและน้องสาวได้ออกไปเก็บต้นกล้าข้าวในที่นาท้ายหมู่บ้านอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งห่างจากบ้านไปประมาณ 500600 เมตรยายไปบริเวณนั้นเป็นครั้งแรกพอใกล้เที่ยงสามีกับน้องสาวได้กลับเข้าไปบ้านก่อนเพราะยายยังเก็บต้นกล้าข้าวไม่เสร็จจึงอยู่ที่นาคนเดียว จู่ๆมีคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนสวมหมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าโผล่มาประชิดตัวรูปร่างผอมสูงสวมใส่เสื้อแขนยาวกางเกงยีนเข้ามาทำทีถามว่ามีจอบเสียมให้ยืมไหม จากนั้นคนร้ายก็บีบคอฉุดลากยายไปใกล้บ่อน้ำกลางนาระหว่างนั้นคนร้ายก็ถามว่ายายมีเงินไหมเอาเงินมาให้หมดยายกลัวมากบอกว่าไม่มีและได้แต่ร้องขอชีวิตว่าอย่าทำอะไรยายเลย คนร้ายก็ข่มขู่ห้ามส่งเสียงดังให้อยู่นิ่งๆแล้วถลกเสื้อยายขึ้นมาปิดหน้าไม่ให้ยายมองอะไรก่อนจะลงมือข่มขืนยายจนสำเร็จความใคร่แล้วคนร้ายก็ให้ยายหลับตาเป็นเวลา10 นาทียายก็ไม่กล้าลืมตา เพราะถูกข่มขู่ถ้าขัดขืนจะบีบคอให้ตายแล้วคนร้ายก็หลบหนีไปยายรีบใส่เสื้อผ้ากลับมาบ้านบอกสามีและลูกๆพากันไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่ทันที ก่อนหน้าที่ยายจะถูกกระทำประมาณ2 สัปดาห์ก็มียายคนหนึ่งในหมู่บ้านอายุ 70 ปีไปทุ่งนาเจอคนร้ายสวมไอ้โม่งลักษณะเดียวกันเข้ามาข้างหลังและจะเอาเงินแต่พอดีมีชาวบ้านผ่านมาเห็นคนร้ายก็เลยรีบหนีไป ยายก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเรื่องกับตัวเองหลังแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่ได้ส่งตัวยายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลและสอบปากคำเรียบร้อยแล้วที่ผ่านมาในหมู่บ้านมีคนติดยา ดมสารระเหยเยอะซึ่งอันตรายมากทุกวันนี้ยายเครียดจนนอนไม่หลับหวาดกลัวไม่กล้าไปนาอีกจนหมอต้องให้ยาคลายเครียดมากินผ่านมา4 เดือนอยู่ไม่เป็นสุขเสียขวัญลูกหลานต้องพาไปรดน้ำมนต์ และยายก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวเพราะตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ยายจึงปรึกษากับยายวัย 78 ปีที่ถูกข่มขืนอีกรายเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 67 พากันเดินทางมาขอให้มูลนิธิปีนาช่วยติดตามคดี ด้านหญิงชรารายที่ 2 อายุ 78 ปีกล่าวว่ายายกับผู้เสียหายรายแรกอยู่บ้านติดกันวันเกิดเหตุ 14 ธันวาคม 67 เวลาประมาณ 11 นาฬิกายายไปนาเก็บข้าวตามปกติทุกวันห่างจากจุดเกิดเหตุรายแรกประมาณ 1 กิโลเมตร จู่ๆก็มีคนร้ายเป็นชายประชิดตัวเข้ามาทางด้านหลังบีบคอยายข่มขู่ไม่ให้หันไปมองจากนั้นก็ใช้หมวกผ้าที่ยายสวมใส่กันแดดปิดคลุมใบหน้ายายจนมองไม่เห็นอะไรคนร้ายได้ถามว่ามีเงินไหม ในตัวยายมีเงินอยู่ 420 บาทมันก็ล้วงเอาไปหมดยายบอกว่าจะไปแจ้งตำรวจมาจับคนร้ายยังท้าทายบอกว่าไม่กลัวตำรวจทำอะไรไม่ได้เพราะมันแค่มาหาปูจากนั้นคนร้ายก็บอกว่าเอาซะหน่อย ยายกลัวจนตัวสั่นคนร้ายได้ถอดกางเกงยายเอามามัดแขนยายสองข้างไพล่หลังแล้วบังคับให้นอนลงก่อนจะทำการข่มขืนยายจนสำเร็จความใคร่แล้วหลบหนีไปจากนั้นยายพยายามแก้มัดที่แขนจนหลุด แล้วรีบมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงและเข้าแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่ทันที ก่อนหน้านี้รู้ข่าวยายคนแรกที่ถูกกระทำก็สงสาร ยายแก่มากแล้วไม่คิดว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับตนเอง ตอนนี้ผู้หญิงคนแก่และเด็กต่างหวาดผวากันไปหมดไม่กล้าไปทุ่งนาหรือไม่ไหนมาไหนคนเดียว เพราะมีข่าวอีกว่ามีหญิงแก่อีก 1-2 คนที่ถูกกระทำแต่อับอายและหวาดกลัวไม่กล้าเข้าแจ้งความอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีขอให้มูลนิธิปีนาช่วยเหลือยาย2 คนด้วย